จะคอยไล่หาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น
ถึงแม้ผมจะ เกษียณขอให้เพื่อนๆทำงานอย่าง เต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ
คนนะคะ
ดังๆเลยดังๆเลย
ก็ ต้องลาออกเพราะว่าไม่สบายก็เลยลาออก รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ สั้นๆสั้นๆ ทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆที่ช่วยกัน มากลมเกลียวในเรื่อง น้ำที่ระลึกให้เพื่อนๆนะครับที่ระลึกเพื่อนๆนะครับเราก็มีอย่างนี้เรื่อยๆไปนะครับเรื่อยๆไปทีนี้ตัวแทนของ อาร์ ดี พี่เอ หรือว่าพี่สมรอจะคุยอะไรเชิญครับ ตัวแทนไม่ได้ บังคับทุกคนต้องพูดอ่าพี่พี่สมรอครับ
ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็สวัสดีทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเนาะ คือพวกเรา ตาม ประสิทธิภาพใช่ไหมพอครบหกสิบก็ต้องไปนะครับทุกคนก็ผมก็อีกสามปีสี่ปี พี่วันไปก่อนแล้วก็ผมตามหลังนะครับก็ทุกคนก็ นะครับ พี่วันไม่อยู่ผมไม่อยู่แล้วไม่ก็แทนให้หัวหน้าฮารีดีจัดการนะครับแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ
ไปหมดแล้ว
พี่วันก็พูดแล้วสุรก็พูดแล้วแล้วผมจะพูดอะไรอีกอ่ะ
ไม่เป็น ไม่เป็นความรู้สึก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 
เอาไม่สิผมก็ เสียใจนิดนึงนะ ที่ยังไม่ถึงเวลาได้ลาออกก่อน จริงๆอยากให้อยู่ถึงวาระไงพี่เนาะ
ครับผม
อ่าโอเคแค่นี้แหละผมบอกได้แค่นี้แหละ
อ่าพี่เอกพี่เอกพี่เอก
ดีพูดหมดแล้วครับก็ ครับก็ใจหายเหมือนกันนะครับร่วมงานกันมาตั้งหลายปีอยู่กันมาตั้งหลายปีนะ
ครับ
ก็ก็ขอให้เกษียณชีวิตหลังเกษียณมีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ ในตำแหน่งไหนหน้าที่อะไรเราทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดก็แล้วกันถึงหัวหน้าจะดุจะเอกไปก็คือรักทุกคน นะครับรักทุกคนอยากให้ทำงานไปในสิ่งที่ว่าถูกต้องสิ่งที่ดีเท่านั้นเองไม่ได้ว่านู่นนี่นั่นนะครับไม่ได้นู่นนี่นั่นเลยใจนะครับใจไม่เคยไม่เคยที่ว่าจะ รังเกียจไม่เคยอะไรแต่ว่าพยายามคุยให้ให้รูปแบบงานมันอยู่ในที่ดีๆเท่านั้นนะครับก็ขอบคุณที่พวกเราร่วมมือร่วมแรงใจกันทำงานไม่ว่าอยู่ตรงจุดไหนพวกเรามีความสำคัญทั้งนั้นนะครับบ้านเมืองจะสะอาดโดย มือของพวกเราทุกคนตามที่พี่อิ๋วพูดขอบคุณครับ
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียว
ตบมือเรื่อยๆครับผมไม่ใส่เพลงเอง
ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพรัง เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว ร่วมบันเทิงใจร่าเริงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยวดูใคร ก็แจ่มใส ดี
โอเคครับตบมือดังๆครับเสร็จแล้วครับ